ดีจ้าเพื่อนเพื่อนมาค่ะวันนี้ยายอ้อยหาเพื่อนมา เห็ด อุหน่อไม้ยายอ้อยคั้นยานางไว้แล้วจ้ะคั้นยามางใส่หม้อต้มแล้ว อุหน่อไม้เผาค่ะเพื่อนเพื่อน ยายอ้อยอุหน่อไม้เผาจ้ะนี่ อุหน่อไม้เผาหน่อไม้เผาแล้วเหรอยายอ้อย เห็ดแล้วยายอ้อยเอามาใส่หุงไว้ นึ่งไข่ใส่หุงไว้ อุหม้อ อ้อยถามเพื่อนมาอุหน่อไม้ อันนี้ข้าวเบียร์ยายอ้อยตำไว้แล้วยายอ้อยมาอุหน่อไม้ใส่ผักขะแยงจ้ะเพื่อนๆอันนี้ต้นหอมใส่ผักขะแยง เดี๋ยว <laughs> ยายอ้อยพอมีผักอีตูผักอีตูกำลังปลูก <laughs> กำลังปลูกกันเลยแตกยอดปลายยายอ้อยเลยอีมาอุหน่อไม้ใส่ผักขะแยงค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ มาค่ะ ยายอ้อยเอาหอมมายายอ้อยตำหอมไปแล้ว ยายอ้อยตำหอมไปแล้วจ้ะ ยายอ้อยเอาปลาอันนั้นก่อนค่ะเปิดปลาร้าก่อนเปิดปลาร้าใส่กล้องวันนี้ตั้งกล้องไม่รู้ว่ามันจะเห็นบ่เนาะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายอ้อยตั้งกล้องลงมือกันเด้อ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนี่เห็นบ่ค่ะ <laughs> ยายอ้อยเห็นอันนี้หอมลงไปแล้วเนาะ ไอ้ใส่ปลาร้าก่อนจ้ะเพื่อนๆยายอ้อยหายกล้องหลังเด้อ หม้อนี้รูปผัดกะเพราจ้ะเพื่อนๆ ผัดกะเพราหมูสับ ไม่รู้ว่าน้ำยานางอย่าอ้อยลายแล้วปะจักอย่าลายก็น้องไม้ปะจัก ใส่ปลาร้าจะน้ำปลายังค่อยใส่รอชิมมึงก่อน อ้อยใส่รสดีจ้ะเพื่อนๆ กะเอา <laughs> กะเอาประมาณ1ช้อนชา อ้อยเอาหน่อไม้ลงไปเลย <laughs> เห็นบ่ <laughs> หายกล้องลากเด้อเจ้าเนื้อบ่รู้ว่าเห็นบ่ <laughs> โอ้ อุหน่อไม้หรือหมกหน่อไม้เนาะเอออันแกงหน่อไม้เนาะค่ะเพื่อนๆน้ำลาย จ้ะ รอให้หม้อฟดเลยอย่าอ้อยมาใส่ข้าวเบียร์เด้อค่ะเพื่อนๆ อย่าอ้อยอุหน่อไม้เนาะค่ะอุหน่อไม้ใส่ผักขะแยงค่ะ เพราะว่าผักอีตูบ่มีนี่จ้ะ ขะแยงต้นหอมนะคะ มาเบิ่งตอนหม้อเดือดกันเด้อค่ะเพื่อนๆหม้ออย่าอ้อยฟดแล้วจ้ะเพื่อนๆ อ้อยใส่แค่ปลาร้าเนาะค่ะเนาะ ปลาร้ารสดีเดี๋ยวอย่าอ้อยชิมมันกันเด้อค่ะ แซ่บแล้วค่ะเพื่อนๆใส่น้ำปลานิดนึง วันนี้ยายอ้อยมาใส่ข้าวเบียร์เด้อจ้าเพื่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นบ่ <laughs> ยายอ้อยมาใส่ข้าวเบียร์จ้ะ ใส่ขนมึงก่อน ย่ามันข้นมันเหนียวโพดจ้ะ รอเบิ่งให้ข้าวเบียร์สุกก่อนอย่าอ้อยจะมาใส่หอมจ้ะเพื่อนๆ ถ้ามันบ่ข้นเนี่ยอย่าอ้อยใส่ข้าวเบียร์อีกจ้ะ มันอย่าอ้อยก็เอิ้นอุหน่อไม้เนาะค่ะเนาะอุหน่อไม้ธรรมดาเด้อค่ะเพื่อนบ่ใส่หยังใส่แต่น้ำยานาง ตำเครื่องก็หัวหอมกระเทียมเนาะตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ เอาข้นส่ำนี้ละค่ะเพื่อนๆเอาละ เดี๋ยวอ้อยอูดหน่อไม้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวอ้อยจะมาใส่ผักขะแยง <laughs> จิ้มไปแบบนี้เลยค่ะบ่หั่นเลย ใส่ผักขะแยงเนาะ แต่ก่อนยายอ้อยมาอยู่บ้านละใหญ่ใหม่ๆยายอ้อยบ่กินเด้อค่ะเพื่อนๆผักขะแยงยายอ้อยกินบ่เป็นเด้อจ้ะ เดี๋ยวนี้ยายอ้อยกินเป็นอยู่ มักอยู่ค่ะแซ่บเนาะ แต่ก่อนยายอ้อยว่ามันคิว เห็นบ่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนู อูดหน่อไม้หมกหน่อไม้ยายอ้อยค่ะ ยายอ้อยอันนี้ให้เบิ่งจ้ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆแซ่บแล้วจ้ะแต่ก็บ่มีพริกคือเก่าเด้อค่ะ นี่ ถ้าเต่าพบอีกกินก็ให้เต่าพบจีบ่พริกกลับเอาค่ะเพื่อนๆ อูดหน่อไม้ยายอ้อยแล้วแล้วค่ะ เดี๋ยวอ้อยต้มไว้ให้น้ำมันแห้งจักหน่อยค่ะ ใส่ข้าวเบียร์เด้อค่ะเพื่อนๆ อุ๊หน่อไม้ใส่ผักขะแยงบางคนก็อีเอิ้นหมกหม้อเนาะค่ะเพื่อนๆ อันนี้กับข้าวลูกชาย ลูกชายกับตาพบให้กินผัดกะเพราค่ะ ค่ะเดี๋ยวอ้อยเอาไว้ให้น้ำมันแห้งจักหน่อยค่ะเพื่อนๆ จ้า คราวนี้ละจ้าเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวอ้อยพาเพื่อนๆมาเฮ็ดอุ๊หน่อไม้ค่ะ อุ๊หน่อไม้ใส่ผักขะแยง แซ่บเด้อค่ะเพื่อนๆ คือบางคนเพิ่นก็อีเอิ้นหมกหม้อเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็อีใส่หมูสามชั้นใส่อีหยังเนี่ย ยายอ้อยอุ๊หน่อไม้ใส่น้ำยานางซื่อๆค่ะเพื่อนๆ จ้า คราวนี้ละจ้าเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ มันฮ้อนค่ะ มันฮ้อนไฟยายอ้อยเลยดับจ้ะ